รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
อสังหาในเครือ Chiva Group โรงพยาบาลนวมินทร์
โรงแรม คอนโด รีสอร์ท อพาร์ตเมนต์ บ้านจัดสรร โฮสเทล ในคอนเซปต์อากาลิโกไฮโซ low cost ในเครือชีวาบุรี บ้าน ChivaChalet บ้านในฝันของคนรักธรรมชาติที่เขาใหญ่
สวัสดีครับแฟนๆชาวคนรักบ้านครับพบกับผมอาจารย์เชี่ยวนะครับเป็นประจำทุกบ่ายวันเสาร์สวัสดีครับ ช่วงนี้ฤดูฝนครับฝนตกชุ่มฉ่ำเหลือเกินนะครับ เขียวทั้งผืนดินที่เขาใหญ่ครับ กลิ่นดินที่ได้ฝน หอมเหลือเกินครับผมนึกนึกนึกถึงตอนที่ผมยังเด็กๆตอนที่ผมยังใช้ชีวิตกับคุณแม่ผมที่บ้านพักแพทย์นะครับที่ โรงโรงพยาบาลสุรินทร์นะครับเป็นเรือนปั้นหยาไม้สวยมากเลยนะครับทุกอย่างเรียบง่าย ตรงไปตรงมาครับ ช่วงหน้าฝนเนี่ยเป็นช่วงเวลาแห่งความสุขครับ กบเขียดก็ปลานะครับปลาหมอก็ออกจากจานจำศีลนะครับ เมื่อลมฝน บนฟ้ามาลิ่วเพลงนี้เพราะมากเลยเป็น เพลงพระราชนิพนธ์ของในหลวงรัชกาลที่เก้าครับ ต้นไม้พลิ้วลู่กิ่งใบ นะเหมือนจะโอนนะเหมือนจะโค่นล้มแต่ก็กลับงดงามครับ ผมอยู่ในชีวาสตูดิโอครับเป็นนวัตกรรมนะครับ In Disruptive Innovation ครับ ตอนนี้ผมกำลังนั่งดูภาพนะครับภาพจากโดรน นะฮะ ถ้าภาษาของทหารเขาเรียกว่าพิสูจน์ทราบ หรือภาษาที่เราใช้ ผู้ประจำที่ตอนที่ผมทำงานที่มูลที่ชัยพัฒนาเนี่ยเขาเรียกว่า empiricalist แปลว่า ความจริงเชิงประจักษ์นะครับ ภาพนี้เราถ่ายเมื่อประมาณสองเดือนที่แล้วนะครับ แผนของเราคือ ภายในวันที่ห้าธันวาคมเนี่ย เราจะ complete ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ชีวาแซงครับ แล้วก็ เราก็จะเริ่ม launch โครงการน้องใหม่อีกโครงการหนึ่งคือ The Castle ครับ ชีวาแซงเป็นระบบที่ซับซ้อนครับมีทั้ง คอนโดมิเนียมนะฮะขายขาดและการลงทุนนะครับมีทั้งบ้านเดี่ยว ChivaChalet นะครับซึ่ง ก็ต้องขอบคุณแฟนๆครับเป็นที่ต้องการอย่างมากเลย ครับตอนนี้ก็เหลือแค่สองหลังเองครับชั้นเดียวหลังกับสองชั้นหลังหนึ่ง เป็นบ้านที่สวยมากนะครับแล้วก็เขาเสร็จไปเยอะแล้วนะครับ เดือนหน้านี้ก็จะเริ่มทยอยโอนบ้านแล้วนะครับ บ้านหลังแรก คนเป็นเจ้าของเนี่ยท่านเป็นคุณหมอที่ที่โรงพยาบาลพญาไทนะครับท่านบอกว่า ผมอยากได้คอนโดห้องใหญ่นะครับแต่ที่ไม่มีแล้วขายหมดแล้ว งั้นอาจารย์ช่วยหาบ้านผมหน่อยก็เลยเกิดเกณฑ์มหากาพย์ ChivaChalet ครับ บ้านเดี่ยวบนพื้นที่ห้าสิบวาเจ็ดสิบห้าวา ราคาเริ่มต้นที่ สามล้านหกแสนเก้าหมื่น เท่านั้นเอง ถูกที่สุดในประเทศไทยครับที่นี่ครับ เราไม่ได้คาดหวังจากการ ทำกำไร นะอย่าง ทุนนิยมเราทำอะไรแบบพอเพียงครับ เราต้องการกัลยาณมิตรนะครับเรามีคอนโดมีบ้านนะครับเรามีชีวาเรเจนนะครับ ที่เก็บอดีต ดนตรีกวีศิลปะครับ ที่ชีวาเรเจนเนี่ยเรา ตั้งชื่อว่าชีวา ภาวติ นาคารานะครับ วันนี้ ผมก็มาตรวจความคืบหน้าของทั้งบ้านทั้งคอนโดนะครับทั้งชีวาเรเจนแล้วก็มาดู ความคืบหน้าของการออกแบบรายละเอียดต่างๆของ The Castle The Castle เนี่ยเป็นโครงการ ที่เรา เติมเต็มครับ สิ่งที่เราอยากให้ให้มีนะครับ คืออย่างแรกเนี่ยคือความเซ็กซี่คือความมีชีวิตชีวาครับ มีความเป็นอังกฤษอังกฤษนะครับเห็นจะเห็นว่านี่ฮะซุ้มประตูทางเข้าเนี่ยก็อังกฤษแล้วกันนะครับเป็นคอนโด ราคาประหยัดนะครับแล้วก็มีระบบนิเวศที่ซับซ้อนไม่ได้แพ้กับชีวาแซงค์ทัวรี่เลยนะครับชีวาเรเจนก็ ก็เปิดให้จับจองนะครับก็มีคนจองไปเยอะแล้วครับ ภายในช่วงปลายปีนี้นะครับช่วงเดือนตุลาพฤศจิกายนเนี่ยจะเริ่ม การก่อสร้างครับจริงๆแล้ว The Castle เนี่ยครับเราได้เราได้เริ่มการก่อสร้างแล้วนะครับเราเริ่มตอกเสาเข็มแล้วนะครับเราก็ได้เชิญพระ มาทำบุญเลี้ยงพระต่างๆครับแล้วก็ ภายช่วงปลายปีนี้เขาจะเดินหน้าเต็มสูบหลังจากที่เราปิดโครงการ The Sanctuary ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย ผมให้ความสำคัญกับ การศึกษาเรื่องเกี่ยวกับเรื่อง กัญชาครับกับกัญชงนะครับ ที่ The Sanctuary เนี่ยเราจะมีโซนหนึ่งเรียกว่าชีวเวช ชีวเวชนี่ก็เป็นศูนย์เวชศาสตร์ฟื้นฟูวัยชะลอวัยครับ anti aging แล้วก็ regenerate นะครับ เราก็ ศึกษาด้านนี้นะครับไปคุยกับผู้รู้หลายๆท่านนะครับ ผมเดินทางไปพบกับคุณหมอสันใจยอดศิลป์ครับท่านเป็นไอดอลผมครับ ท่านแข็งแรงมากเลยหกเจ็ดสิบกว่าแล้วแข็งแรงเหลือเกินนะครับท่านเป็นโรคหัวใจครับท่านก็สามารถ come back นะครับ วันที่ผมไปสัมภาษณ์คุณหมอสันเนี่ยท่านบอกว่า จริงๆเนี่ย ผมอยากจะปฏิวัติการแพทย์ โหยิ่งใหญ่มากนะครับ คุณหมอสันท่านเป็นมือศัลยกรรมศัลยแพทย์นะฮะทางหัวใจที่เก่งมากๆคนหนึ่งของประเทศนะครับ ท่านผ่าตัดหัวใจมาเยอะนะครับ วันหนึ่ง เหมือนลิขิตของสวรรค์ครับ ท่านเจ็บแป๊บๆที่หัวใจ แล้วท่านก็รู้โดยประสบการณ์เชิงประจักษ์ความจริงเชิงประจักษ์ว่าท่านเป็นโรคหัวใจแล้วนะครับผมก็ถามคุณหมอสันว่า วันที่คุณหมอรู้ว่ารู้ตัวว่าตัวโรคหัวใจคุณหมอรู้สึกยังไงท่านพูดสั้นๆครับว่า ผมกลัวตาย เพราะคนที่ผ่าตัดหัวใจเนี่ยสุดท้าย ตายหมดครับไม่ว่าช้าหรือเร็ว นะครับอาจจะสองปีสามปีห้าปีเพราะอะไรครับเพราะว่าพฤติกรรมการใช้ชีวิตไม่เคยเปลี่ยนเลย ก็ยังกินเที่ยวดื่มนอนดึกเหมือนเดิมเครียดเหมือนเดิมครับหมอสันก็เลยตัดสินใจหักดิบฮะ เข้าไปศึกษาแบบยูเทิร์นเลยนะครับเข้าไปเปลี่ยนแปลงตั้งแต่วิธีการใช้ชีวิตการกินการอยู่นะครับ แล้ว ผมว่าสิ่งที่คุณหมอค้นพบเนี่ยเป็นประโยชน์อย่างยิ่งนะครับเพราะว่าโรคหัวใจเป็นหนึ่งในโรค เอ็น ซี ดี นะครับคือโรคที่ไม่ติดต่อกันทางกรรมพันธุ์ครับผมเนี่ยคือโรค เอ็น ซี ดี ตัวจริงเลยนะครับทั้งความดันเบาหวานหัวใจโรคหลอดเลือดนะฮะ มัน พอกตับหรือมันจุกตับนะทานแอลกอฮอล์เยอะนะครับสโตรกนะครับ โรคเครียดออฟฟิศซินโดรม มะเร็งขั้นแรกเป็นหมดครับเพราะฉะนั้นถ้าเราสามารถช่วย คนกลุ่มนี้ได้นะครับหมายความว่าไงครับ คุณหมอสันบอกว่าหนึ่งปีเนี่ย เราจะไปหาหมอกันคนที่อายุห้าสิบปีขึ้นนะฮะ ประมาณสองร้อยห้าสิบล้านครั้ง สองร้อยห้าสิบล้านครั้งครับเพราะฉะนั้นอย่าแปลกใจครับว่าคลินิก โรงพยาบาลเบาหวานคนแน่นเอียดเลยความดันคนแน่นเอียดหัวใจคนแน่นเอียด จริงๆการแก้มีง่ายมากเลยนะครับเพียงแค่ปรับพฤติกรรมการใช้ชีวิตการกินการอยู่ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยที่ชีวเวชเนี่ยเราจะเชื่อเรื่อง you are what you eat ครับ ไปฟังความเห็นของคุณหมอครับว่าเป็นประโยชน์ครับผมทุกครั้งที่ผมอยากแข็งแรงแล้วก็มีความสุขและมีชีวิตยืนยาวเนี่ย คนแรกที่ผมนึกถึงเนี่ยก็คือคุณหมอสันใจยอดสิงห์ครับคนนี้ ผมว่าท่านมีคุณูปการอย่างยิ่งเลยกับ การมีชีวิตยืนยาวและสุขภาพดีครับ ผมชื่นชมคุณหมอมากเลยว่าตั้งแต่ประวัติของคุณหมอ กระบวนการพัฒนาการนะครับคุณหมอนี่เป็นศัลยแพทย์หัวใจ ระดับ ต้นๆของประเทศเพราะ ผ่ามาเยอะ
ครับ
แล้วก็วันหนึ่ง
อ่า
เหมือนกับ ชะตาฟ้า คุณหมอเป็นโรคหัวใจซะเอง
ครับ
วันนั้นรู้สึกไงครับ
กลัวตายเท่านั้นเอง
โอ้โหนี่ก็หนัก กลัวตายนี่ก็หนักมากนะฮะ
อ่า
กลัวตายแล้วทำไงดีครับ
ก็ มันไม่มีทางไปตอนนั้น
ตันเลยใช่ไหมฮะ
มันตันเพราะว่า
เพราะอะไรเพราะอะไรตันฮะ
เพราะว่าเส้นทางที่เราเดินกันอยู่ทุกวันเพราะผมเป็นหมอรักษาโรคหัวใจ
อ๋อ
เรารู้ว่ามันต้องเดินเส้นนี้แหละผมเคยพูดกับคนไข้คุณเป็นโรคนี้นะ
คือ ครับ
ตอนนี้คุณกินยาถ้าเอาไว้อยู่ก็ไปบอลลูนบอลลูนไม่อยู่ก็ต้องบายพาสบายพาสยังไม่อยู่คุณก็ตาย
ครับ
อันนี้คือเราพูดเพราะไม่ใช่เรานะ
เป็นคนไข้
<laughs> ทีนี้พอพอเป็นเราเองเราเส้นนี้เราก็รู้อยู่แล้วไง
ครับ ก็รู้เลยว่าเป็นยังไง
ใช่คือโรคมันดำเนินต่อไป
ถึงแม้จะผ่าตัดเสร็จโรคก็ดำเนินต่อไป
อ่าการผ่าตัดไม่ได้เปลี่ยนการดำเนินโรคอันนี้เรารู้อยู่แล้วอ่า
เอาคนคนคนทุกคนเขารู้ไหมครับ เขาคิดว่าเป็นหัวใจแล้วผ่าตัดหัวใจก็จะหายไม่จริงไม่จริงใช่ไหมฮะ
เออ เออเขาไม่จริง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 อย่างยิ่งการผ่าตัดก็ดีการทำบอลลูนก็ดีไม่ได้เปลี่ยนกัน กลไกการดำเนินของโรค
โอ้
อันนี้มันแน่นอนอยู่แล้ว ทีนี้ถามว่าทำยังไงคือเป็นคนที่ศรัทธาวิชาแพทย์แผนปัจจุบัน ก็เลยคิดว่าเออเราจบแพทย์มาสามสิบกว่าปีแล้ว
ครับ
น่าจะทบทวน ผลวิจัยต่างๆ ตอน
รีวิวแล้วแต่รีวิวรีวิวเองแล้ว
อ่าใช่ว่ามันอาจจะเราคือเรามัวแต่ทำงานในสาขาเดียว
ครับ
ไม่ค่อยได้อ่าน งานวิจัยทั่วไปก็นั่ง
แล้วแล้วคุณหมอค้นพบอะไรครับ
นั่งทบทวน งานวิจัย
ช็อกไหมฮะที่สิ่งที่ค้นพบค้นพบ
มันก็ไม่ใช่การค้นพบที่แปลกประหลาดหรอกมันเป็นงานวิจัยพื้นพื้นที่มีคนทำไว้นานแล้ว
แต่เราไม่เคยสนใจเลย
ซึ่งทำไว้ดีมากเราไม่เคยรู้เลยว่ามีงานวิจัยนี้อยู่
ครับ
ใช่ไหมฮะ งานแรกก็คือเอาคนที่เป็นโรคหัวใจนะมาสวนหัวใจแล้วก็ รักษาเขาโดย เปลี่ยนวิธีใช้ชีวิต
อืม
เปลี่ยนอาหารออกกำลังกายจัดการความเครียดเปรียบเทียบกับอีกกลุ่มหนึ่งไม่ทำอะไรเขาเรียกเป็นการสุ่มตัวอย่างแบ่งกลุ่มเปรียบเทียบ
อืม ครับครับ
แล้วสวนหัวใจตามสวนหัวใจดูปรากฏว่ากลุ่มที่เปลี่ยนวิธีใช้ชีวิตหลอดเลือดหัวใจมันโล่งขึ้น
อืม
อาการเจ็บหน้าอกลดลง
ครับ
เราก็อ่ะ นี่แหละทางไป
อืม
ต้องลอง เพราะว่าเราไม่มีทางไป
ก็ลองตัวเองเลย
และนี่มันเป็นหลักฐานวิทยาศาสตร์ที่ดีมาก
ครับ
ก็ลองเอง เปลี่ยน
ลองลองยังไงครับ
ก็อาหารคือผมเป็นคนไขมันในเลือดสูงใช่ไหมต้องกินยาความดันเลือดสูงต้องกินยาเหมือนกัน
อืม
อะไรที่หลักวิชาเรารู้อยู่แล้วไงอาหารไขมันทำให้ไขมันในเลือดสูง
อืม
เราก็เลิกกินอาหารไขมันหมดเค้กคุกกี้ ห้ามมาเข้าบ้านเลย
อืม
ไม่กินเลย อ่า ความดันเลือดสูงเรารู้อยู่แล้วว่าจะให้มันลงก็ต้องกินพืชให้มากขึ้นอันนี้มันเป็นหลักวิชาแพทย์นะอ่า
ครับ
เราก็กินพืชให้มากขึ้น
แล้ววิชาแพทย์พื้นๆด้วยซ้ำ
พื้นพื้น
แต่เรามองข้ามตลอดเลย
<laughs> เราไม่ได้พูดถึงมันอ่าไม่ได้พูดถึงมัน แล้วก็แพทย์ส่วนหนึ่งก็บางทีก็จะเพลินกับการจ่ายยา
อืม
ถึงขั้นพูดกับคนไข้ว่าแต่คุณไขมันสูงมาแล้วคุณกินยานี้แล้วแล้วอยากกินอะไรก็กินอันนี้มันไม่ถูก <laughs> ก็จริงเราควรจะบอกคนไข้ว่าคุณเป็นไขมันสูงเพราะมันมาจากอาหาร
ครับ
คุณควรจะเปลี่ยนอาหาร ซึ่งผมก็เอาสิ่งที่พบเนี่ยมาทำ
อืม
หกเดือนมันก็ดีขึ้น
เอาอะไรเป็นเครื่องวัดว่าดีขึ้นครับ
โรคหัวใจมันโชคดีนะมันมีตัวชี้วัดเยอะ
เป็นมีสามารถชี้วัดทางวิทยาศาสตร์ได้เลยใช่ไหม
อ่า
เช่น
หนึ่งก็คืออาการเจ็บหน้าอกเนี่ยมันวัดได้
ครับ
อันที่สองก็คือความดันเลือดเนี่ยมันวัดได้
ครับ
อันที่สามคือไขมันในเลือดเนี่ยมันวัดได้
อืม
ทั้งสามอย่างมันดีขึ้น
อืม
อ่าเราก็รู้สึกว่าอ่า เรามาถูกทางแล้วแหละ
เริ่มเริ่มเริ่มไม่ไม่กลัวตายใช่ไหมตอนนั้น
เราลืมไปแล้วตอนนั้นว่าชีวิตมัน มันมีความรู้สึก ดี อ่าเราลืมความตายไปแล้ว
อืม อืม
เรารู้สึก enjoy การมีชีวิตในแต่ละวันใช่ใช่เพราะเนื่องจากเปลี่ยน
แข็งแรงแข็งแรงขึ้นไหมฮะแข็งแรงขึ้น คุณหมอครับโทษคุณหมออายุเท่าไหร่ครับตอนนี้
เจ็ดสิบแล้วปีนี้เจ็ดสิบแล้ว
โอ้ดู ดูอ่อนเยาว์มากเลย
ก็ไม่ถึงขนาดนั้น
หมายถึงว่าถ้าเทียบอายุเจ็ดสิบนะฮะ อืม
ก็เลยเลิกเป็นหมอผ่าตัดหัวใจ
กี่ปีครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกี่ปีแล้ว
ตอนนั้นผมอายุห้าสิบห้า
อืม
ก็สิบห้าปีมาแล้วแหละ
ว้าว
อ่าเลิกเป็นหมอผ่าตัดหัวใจมาเปลี่ยนมาเป็นหมอเขาเรียกเวชศาสตร์ครอบครัว
เป็นการยูเทิร์นครั้งสำคัญเลยหรือเปล่าครับ
ใช่ใช่
จากผู้เชี่ยวชาญการผ่าตัดหายหัวใจเนี่ยครับ
ใช่ใช่
เลิกเลย
คืองานผ่าตัดหัวใจมันสอนให้เรามีอีโก้เยอะซึ่งไร้สาระพูดง่ายนะ
คืออะไรครับพี่โก้
ก็คือ นึกว่าตัวเองนี่ได้ อาญาสิทธิ์มาจากพระเจ้า
<laughs> สามารถสั่งคน
อ่า
คนคนไม่ตายได้
อ่า ซึ่งมันไม่ใช่ความจริง <laughs> พอเราป่วยเรารู้ว่ามันไม่ใช่ความจริง
ครับตอนที่ผมไม่คุยกับคุณหมอสันเนี่ยท่านพูดอยู่ประโยคหนึ่ง ทำนองเหน็บแนมผมด้วยซ้ำบอกว่า อาจารย์ก็เรียนมาเยอะนะนะครับผมเป็นคนผมเป็นนักเรียนครับผมจบเกียรตินิยม ปริญญาตรีครับ ผมเรียนปริญญาโทสองใบ แล้วผมเรียนปริญญาเอกสองใบครับเป็นนักเรียนจริงๆเลยแล้วก็อยู่ในวงการวิชาการสอนหนังสือเนี่ย บอกว่าอาจารย์ก็มีความรู้เยอะแยะทำไมอาจารย์ไม่ออกแบบชุมชนที่สุขภาพดีล่ะ ผมถามว่าคืออะไรครับคุณหมอ อ๋อไม่มีอะไรหรอกครับชุมชนนี้ก็เป็นชุมชนที่ ให้คนเดินเยอะๆนะครับ ไม่มีร้านอาหารจังฟู้ด ออกกำลังกายนะครับมีร้านอาหารดีๆมีกัลยาณมิตรนะครับ สิ่งเหล่านี้เนี่ยทางดรแดนบิลเดอร์เนี่ยซึ่งเป็นคนบัญญัติศัพท์คำว่า Blue Zone นะครับคือ ห้าแห่งในโลกเนี่ยซึ่งคนมีอายุเฉลี่ยเกินหนึ่งร้อยปีไม่ว่าจะเป็นที่โรมาลินดาแคลิฟอร์เนียอิคาเรียที่กรีกนะครับ แหลมนิโคยาคอสตาริกาครับ ซาร์ดิเนียอิตาลีและที่เอเชียคือที่โอกินาวา ความฝันผมคือ จะทำให้ที่เขาใหญ่เนี่ย เป็น Blue Zone แหล่งที่หกได้ไหม ผมเชื่อครับว่า ถ้าไม่ได้ก็ใกล้เคียงครับไม่ร้อยปีก็เก้าสิบปีขึ้นนะครับ เราก็เดินตามแนวคิดนี้ครับ เพราะฉะนั้นชีวเวชจะเป็นหัวใจสำคัญอันตัวหนึ่งนะครับที่ ทำให้เรามีชีวิตเฉลี่ย เกิน แปดสิบ เก้าสิบ ร้อยปีได้ครับ ยิ่งจะปิดโครงการที่ชีวาแซงค์ทัวรี่เนี่ยผมยิ่งเชื่อครับว่าเรามาถูกทางแล้วครับ
อีกหนึ่งความสำเร็จของชีวากรุ๊ปกับโครงการ The Castle Mountain View คอนโดหรูที่เขาใหญ่ สไตล์ปราสาทอังกฤษ ท่ามกลางธรรมชาติ บรรยากาศอันแสนบริสุทธิ์ที่โอบล้อมไปด้วยขุนเขา โอโซนอันดับ เจ็ด ของโลก มีระบบนิเวศที่สมบูรณ์ อาทิ Organic Zone Aesthetic Sanctuary คลินิกความสวยความงาม Boutique Hotel Pub Bar and Restaurant Sport Club สระว่ายน้ำ โทรจองด่วนวันนี้ รับสิทธิพิเศษ ใช้คลับเฮาส์ของชีวาแซงค์ทูรี่ฟรี ห้า ปี จากราคาปกติ หนึ่งจุดสี่ ล้าน เหลือราคาเริ่มต้นที่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น มีพื้นที่ห้องหลากหลายขนาดให้ท่านเลือก โทรเลยที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง แปด สาม สอง สาม ศูนย์ เก้า ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด เจ็ด เก้า เก้า สอง The Castle คอนโดแห่งความสุข สนุกสุขสันต์หรรษา สไตล์ปราสาทอังกฤษ เปิดแล้วโครงการ ChivaChalet บ้านในฝันของคนรักธรรมชาติที่เขาใหญ่ บ้านเดี่ยวสองชั้นขนาด เจ็ดสิบห้า ตารางวา สามห้องนอน สามห้องน้ำ พร้อมพื้นที่ใช้สอยกว่า สองร้อย ตารางเมตร จอดรถได้ สี่ คัน สิ่งอำนวยความสะดวกและสาธารณูปโภค ครบครัน พร้อมรับสิทธิสุดพิเศษใช้คลับเฮาส์ฟรี ห้า ปี อาทิสระว่ายน้ำ sport complex พิเศษโปรโมชั่นช่วงนี้จากราคา สี่ล้านเก้าแสน บาท เหลือเพียง สามล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้น พร้อมรับแคมเปญแถมฟรี แอร์ เครื่องทำน้ำอุ่น และฟรีค่าธรรมเนียมวันโอน โทรเลยอย่าคิดนานที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง แปด สาม สอง สาม ศูนย์ เก้า ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด เจ็ด เก้า เก้า สอง ChivaChalet บ้านรักธรรมชาติ โอโซนอันดับเจ็ดของโลก